อันนี้นะครับผม ลงไว้หมดแล้วนะนี่นะ ก็จะ เพิ่งลงเสร็จตะกี้นะครับผม3 ลูกครับ3 ลูกก็300 เมตรนะครับผม เดี๋ยวไปทำการกู้เลยครับผมไปชมกันครับผม น้ำลึก การ เก็บตะข่ายผมลงปุ๊บเก็บปั๊บนะเห็นเลยครับ โอ้โดนไอ้ ที่โดเล่นไปแล้วนะ ตัวขาวอาจจะเป็นปลาตะโกนะ ปลาตะโกแน่ตัวนั้นนะ ปล่อยไม่ได้ไม่ได้นะหนุนติด ที่โดนเล่นหมด ไปกันได้หรอกกู้ข่ายนะครับเห็นไหมปลาตะโก ลุงบอกเลยว่าเขาคือปลาตะโกก อันนี้หัวข่ายก่อน เราต้องเก็บหัวข่ายก่อนครับผม อันนี้4 เซนครึ่งครับ นี่ก็พอกินได้หน่อย ตะข่าย4 เซนครึ่ง ปลามันก็อยู่ในป่าเนี่ย การเก็บก็เก็บเหมือนกันครับเก็บข้าวตีล่างครับข้าวบนให้ ตรงกันหูติดคู่เลยครับผมนี่เห็นไหมเห็นไหมตะโกก นี่ครับข่ายลึกมันจะเป็นแบบนี้ครับผมมันจะติดปลาง่ายเป็นใยบัวนะครับผม ผมบอกแล้วถ้าเล่นข่ายต้องเล่นใยบัวครับ โอ้ปลาตะโกกนั่นเลยครับผม ต้องหามุมทิ้ง ตะโกกใส่ มันตอนนี้มันย่างไม่ได้ครับต้องใส่เกลือขายอย่างเดียว เขาห้ามจุดไฟฟืนครับ ผมก็จะไม่สางมั่งไม่สางมั่งก็รวบแบบนี้เลยเห็นไหมเนี่ย แต่ว่ามันลงง่ายลงง่ายอยู่ครับอย่างเงี้ยโอ้โหติด แล้วเบื่อมากเลยเป็นโค้งปวดจัก แล้วตัวที่โดดตูมเลยว่าใช่เนี่ยอย่างเงี้ยมันปลดออกยากมากเลยครับผม เสียข่ายเลย ข่ายขาดเลย ไม่สนละขาด ก็ซื้อมาลง ฉีกอย่างนี้เลย <laughs> ยิ่งขาดยิ่งติดนะครับผมไอ้ข่ายใยบัวเนี่ย4 เซนครึ่งเวลาเอาไข่ใหญ่มาลงมันก็ไม่ค่อยติดอะ มีปลาคล้ายๆผมว่ามีปลาขาวด้วยนะ ที่เนี่ย นี่ รูใหญ่แน่นอน หลุดมือมันโผล่นะอดเลยเอาไปมั้ย ก็ติด ไม่ใช่เหยื่อเราปลากระดีครับนี่ หลุดมือไปแล้วเมื่อกี้ ปลากระดีตัวใหญ่นะครับติด4 เซนครึ่งเนี่ยเดี๋ยวหลุดอีก อะไรเสียดาย ปลาสร้อยนี่ปลาสร้อยครับผม ปลาส่วนมากปลาเล็กมันจะใช้ปากกัดไงมันก็เลยพันไข่ เสียงแปด ปรากฏ ตรงนี้ครับแม่ได้แกงนะวันนี้ แกงหน่อไม้ดองเนาะ อะไรนะ ปรากฏเยอะนะครับผมเวลามาตกผมไม่กินนะ ไม่เป็นหาอะไร5 เซน ต้องหักเงี้ยมันก่อน มันแทงสายย่างแล้วมันแทงทะลุเลยครับ ไม่หัก กระดงหลังมันด้วย นี่ก็จะมาหา โอ้มันอยู่ตีนตะข่าย ถ้าแหวะรูเบลเลอร์แน่นอนครับผม แต่ก็ต้องแหวะ เพราะว่ามันหาไม่เจอ ตา ตา4 เซนขึ้นกับเป็น9 เซนนะขาดแล้ว หลุดจะหลุดอดแดกอยู่นะ ปลาโกกไม่ค่อยเสียได้เหมือนปลาถ้าปลาเนื้อเสียได้ ปลาแดงไม่เจอปลาแดงเนี่ยวันนี้ โอกาส ดูไหมครับนะว่ามีปลาแดงแล้วเนาะ จะ ไปนะ สาง ครับ น้ำตื้นหน่อย แล้วนี้ตื้นมั่งลึกมั่งไปทำไมนะเป็นตัวขาวๆเป็นตะโกกโอ้ปลาแดงนี่ครับโอ้โหพูดอยู่เมื่อกี้เนี่ยว่าจะได้เจอไหมได้เจอจริงๆครับผม นี่ครับปลาแดงนะครับผม ได้เจอตัวแล้ว โอ้ยนี่ครับเขาจะกัดขาแบบนี้เลยนะ เห็บไม่ดีอย่างนี้ว่า แกงกับปลากดอะ แกงคู่กับปลากด แม่น้ำเก่าพิจิตรนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับฝาเปล่าแล้วก็เอาไปใส่ผ้าอีกที แล้วก็รูดแบบนี้เลยนะครับผมขายอ่ะมันไม่พันกันหรอก เนี่ย100 ตามนะครับผมไม่ใช่ขายตื้นนะ ถ้าขายตื้นไม่ได้กินหรอกตาม ถ้าน้ำลึกแบบเนี้ย เห็นเขามาลงกันมันก็ไม่ได้ปลากระถางผมว่าทำไมเองถึงได้ปลาผมขายผมลึก100 ตา อุ๊ยอะไรโอ้ยตะโกงใจไอตัวที่หลุดเปล่าเนี่ยโอ้ใช่เลยไอตัวที่หลุดมือเนี่ย บาดแผลอยู่เลย จำได้เลยเนี่ยบอกแล้วอย่างมันก็ต้องกลับมาติดโถทั้ง จะไปไหนได้อะมันมีกระโดงอะที่ติดกระโดงมันเนี่ยครับผม การนี้ไม่ให้หลุดแล้ว จะไปไหนได้นะถ้ามันไม่ว่ายมีปลาแดงเจ้าผมวิ่งนี่ปลาแดงตัวที่สองครับผม โอ้ยงามเลย โอ้โหได้แกงอีกแล้ว มันมีตัวระดับแบบครึ่งโลมาแล้วผมได้ไปนะ ตัวครึ่งโลเลย ตัวใหญ่ใหญ่เลยตัวเดียวแบบ คนเดียวนี่กินไม่หมดอ่ะ ครับ ครับหน่อยละได้หน่อยละ มาอีกไหม อุ้ย นี่ปลาบัวปลาบัว เอากิ่งไม้ออก เป็นปลาสร้อยบัวนะครับผม ใหญ่มากเลยเนี่ย ยกครู่ยกแพ็ค เนี่ยปลาเนี่ยเนื้อเยอะจริงเลย เนื้อเยอะมากนะแล้วผมจะปลดออกได้ไหมเนี่ยตัวนี้น่าจะได้อยู่ เอาทีละตัว ปลาบัวปลาบัว เขาจะตกหลิวกันนะผมเห็นมันตบกินกันนะ ตัวเนี้ย ปิ้นอย่างนี้ ขาดไม่เป็นไร เอาปลาไว้อย่างเดียว ปลาสร้อย ตายนี่ตัวนี้ตัวโตหน่อยนะครับผม ก็ไม่รู้มันเป็นปลาสร้อยนะปลาสร้อยมันเก็บถี่อย่างเงี้ยเหมือน ผมว่ามันลักษณะคล้ายๆปลาจีนเลยนะ มันเหมือนลูกปลาจีนนะว่าใช่ไหม ดูเนี่ยดูหน้าตามนะเหมือนปลาจีนมากเลย ผมก็ไม่รู้ผมก็เรียกปลาสร้อยไปเลย ใช่ไม่ใช่ โอ้ยหานี่ไอ้จัด หายใช่ไหม ก็มาดูกันใหม่นะผมเมื่อกี้ผมใช้กล้องอีกตัวแล้วแบตมันหมด ก็มาดู อันนี้กันต่อ กู้เก็บแล้ว เก็บตะข่ายแล้วนะครับผม ปลาเสือดิ้นปลาเสือ โชว์เลยนะ ปลาพี่เสือ โชว์หน้าเลย ตัวใหญ่นะครับผมเนี่ย เก็บเด้อ ใส่เกลืออร่อย ผมเอาหมดอ่ะเดี๋ยว ปลาขยงครับ <laughs> ระวังนะตัวเล็กๆอย่างเงี้ยแทงปวดดีจังเลยเนี่ย ขยงข้างลาย ตะโกก4 เซนนะตัวจะเล็กหน่อยครับผม ก็ไม่เล็กมากนะ เพราะว่าตะโกกมันมีกระโดงหลังไง พวกนี้มันชอบติด ปลาสร้อยบัว ติดทีๆเลย ไม่มันไม่จังปลานะถ้าจังปลาผมบอกผมยืนแกะเป็นพักนะเนี่ย ครับปลาสร้อยมันเหมือนปลาจีนนะว่าไหมนี่ มัน <laughs> เหมือนปลาจีนมากเลยนะผมบอกตรงเลยเกล็ดมันถี่อะ แต่ตัวมันไม่แดงเหมือนปลาจีนเท่านั้นเอง ไม่ใช่อ่ะ มันปลาสร้อย เฮ้ยพี่วาดตึกเกือบ พี่วาด แหมดีนะหลุดไปมันพับ เงี่ยงมันพับมาไงนะ แต่ลงมาเพิ่งเจอตัวนี้ตัวแรกเลยนะครับผม พี่สังฆวาสเนี่ย แข็งยังปวดเลย พอๆก็ไอ้ขยงครับผม หลุดไปแล้ว ปลาขยงข้างล่างหลุดเฉยเลย หมดไปเลย อ้าวไม่อด มันอยู่ ยังติดอยู่ครับ ลมก็พัดตีกำลังลอย ใส่เก็บถี่ย่างอย่างอร่อยเลยนะเนี่ยปลาเนี่ย ที่คราวที่แล้วที่ผมย่าง ติดคู่เนี่ยติดคู่เลยครับผม เอาใจไม่ถูกนะปลาว่าจะเจอเขา แต่ไปจังลงด่านเขาก็ติดแบบปลดไม่ไหวเลยเด้อ เคยลงเจอ ตามฝูงปลาไปก่อนเราจะลงไข่ผมก็จะสังเกตดูว่าฝูงปลามันขึ้น อุ้ยนี่ตัวนี้ตัวไม้แก้วปลาขยงครับผม นี่ ขยงชุ่มนะปรากฏกระชุม แยงข้างลาย นะครับข้างลายนะครับผม แล้วก็ ผมเห็นแล้วเมื่อกี้นี้ อ๋อ นี่ปลาบัว พี่ นี่ครับพี่เสือติดอีกแล้ว น้ำพุ่งเลย ติดแล้ว ติดปลาข้างล่าง ออกแล้ว ออกแล้ว งูตะโกก ตะโกกผาไปติดป่าข้างล่าง ตอนนี้นะครับได้ประมาณนี้แล้วครับผมเดี๋ยว ผมเอา กล้องขึ้นมาขึ้นก่อน <laughs> กลัวมันจมน้ำ ก็ เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูข้างบนกันว่าผมได้ปลาเยอะมากหรือเปล่า นี่ได้มาหน่อยละ ขึ้นละขอกลับบ้านกันดีกว่าไปดูปลาข้างบน จะติดผมนะ ขึ้นยากหน่อย เดี๋ยว ตอนนี้ <laughs> ขายเกี่ยวไม้ มันชันนะครับผมมันขึ้นยาก โอเคครับผม <laughs> ลักเล่หน่อย ก็ เอามันย่างไม่ได้นะผมอยากจะเอาหาเยอะๆนะแต่ว่าคันนี้มันย่างไม่ได้เขาห้ามจุดก่อไฟเนาะก็ต้องทำตามคำสั่งเขาหน่อยเนาะ นี่ครับ ได้ไม่เยอะ เอาวันละเท่านี้ก่อนผมเอาไปใส่เกลือ ถ้าย่างมันจะ เอาไปเยอะๆกว่านี้ ก็ไม่ขี้เหร่หรอกนะแต่แถวเนี้ย ปลาขยง แทงผม นี่ครับผม <laughs> ผมใจผมอยากได้เต็มลังผมถึงจะกลับบ้านแต่แค่นี้เอาเท่านี้พอเอาแค่พอใส่เกลือ เอาไปขายก่อน โอเคครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม